พอเถอะอยุทธวิธีตีวัวกระทบคราด ถ้าอยากจะตรวจธรรมนัสก็ตรวจ ถ้าอยากจะตรวจกันก็ตรวจ แต่อย่าเอากันเป็นทางผ่านที่จะตีกระทบชิ่งไปยังร้อยเอกธรรมนัสเลย มันเป็นวิธีการที่กระจอก ไม่กล้า ไม่กล้าชนกับร้อยเอกธรรมนัสโดยตรง ส่วนเรื่องมูลนิธิกันจอมพลังเนี่ยไม่มีอะไรประหลาดเลยนะครับ ทุกๆมูลนิธิจะต้องมีอยู่หนึ่งข้อที่เขียนว่า ถ้ามูลนิธิมีเหตุจะต้องล้มเลิกไปทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิจะโอนไปเป็นของใคร เช่น ของคุณหมอวรงค์เนี่ยวันนี้หมอวรงค์ก็แสดงชัดเจนนะครับ ว่าถ้ามูลนิธิของหมอวรงค์ยกเลิกล้มเลิกไปทรัพย์สินก็จะตกเป็นของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ดังนั้นการที่มูลนิธิกันจอมพลังเขียนแบบนั้นไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เพียงแต่ว่าเมื่อมันมีเชื้อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกันกับร้อยเอกธรรมนัสอยู่ พอเอ้าตายแล้ววะมูลนิธิก็จะยกให้ธรรมนัสเหรอนี่ มันจึงเป็นประเด็นขึ้นมาแค่นั้นเอง